สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 0 กับ 7 4 กับ 6 นะคะ 70 71 73 74 76 77 79 เด้อ 01 02 04 06 07 09 นะ นี่ 09 มันมาคู่กันนี่ พิเศษกับเฉพาะกิจ 3 ตัวก็ 606 460 704 476 046 ก็ได้เนาะ จับคู่ก็ 7007 7667 4774 4664 เนาะ โชคดีทุกคนนะ 704 436 473 เนาะ ต่อไปพิเศษ 7 กับ 9 5 กับ 3 เราจับ 9 กับ 3 ให้นะคะ 90 91 93 94 95 96 97 เด้อ 30 31 35 37 39 793 753 593 579 จับคู่ก็ 73 37 79 97 59 95 ถ้าจะให้ดีก็เอา 1 มาใส่เนาะ 913 791 531 เนาะ ต่อไปปกติ 2 กับ 5 4 กับ 7 20 21 24 25 27 28 29 40 41 42 44 45 47 49 471 257 742 142 จับคู่ก็ 24 42 25 52 57 75 45 54 เนาะ นี่ และบางเวิ้น 44 55 เด้อ ต่อไป VIP 4 กับ 7 6 กับ 9 เราจับ 9 กับ 4 ให้เนาะ 90 92 94 96 97 40 41 42 46 47 49 047 792 670 246 จับคู่ก็ 47 74 46 64 79 97 69 96 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะนี่ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ อันไหนที่มาเหมือนกันก็จับ ไว้ก่อน ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ มันสลับกันออกเด้อทุกแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ